จะดีต่อสุขภาพ
ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียนจริงๆนะนี่เขาเป็นพยาบาลจริงนะนี่
แสดงว่าเวลาเจ้าของตดนี่คลุมผ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มีสาวมาเพิ่มค่ะ หลายคนเลยนะคะ เพื่อนน้องนุ่นค่ะ เพื่อนน้องนุ่น
สุขภาพดีนะ
เพื่อนจะมาดูแฟนเพื่อนค่ะ แต่แฟนเพื่อนไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอ โดนพี่ๆยูทูบเบอร์สัมภาษณ์นะคะ
หมอเหรอหมอหมา
เรียนอยู่
เป็นพยาบาล
อ๋อนักศึกษาวิชาแพทย์
ใช่
ยังเรียนไม่จบ
เรียนแบบไหนบ้าง
น้องๆน้องก็บอกพี่ๆหนูเรียนหมอหมาค่ะหนูน้องต้องพูดอย่างนี้หนูเรียนหมอหมาค่ะ
โอ้ย
สนใจมารักษากันหนูไหมคะ
ช็อตเดียวกัน
นี่หมอเจอหมออันนี้ก็หมอ
อันนี้หมอผี หมอส่งผี
หมอผี
หมออะไรนะพี่
หมอผี
หมอผี
ไม่ใช่
ไก่เลย
อันนี้พี่เขาเป็นกู้ภัย
นี่ก็เป็นกู้ภัยแต่เรียนจบ
เรียกว่าหมอข้างถนน
พี่แนนเรียนอะไรมาบ้าง
เรียนเยอะ
เรียนเยอะอยู่
เยอะอยู่
ก็จะมาได้มาเป็นกู้ภัยใช่ไหม
ใช่เป็นครู
ครูสอน
ครูสอนหมาเอ้ยไม่ใช่
แบบเวลาอบรมน้องๆอะไรเงี้ย
อบรมไอ้ CPR นี่เหรอ
กูเยอะ
อบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเงี้ย
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะตอนลงมา
น่าจะเยอะกว่าน้องนะ
เต็มทีจมน้ำเนาะเราต้องผายปอดใช่ไหม
ไปเรียนดำน้
เรียนดำน้ำด้วย
เนาะมันต้องผายปอด
เรียนอะไรอีก
ำสนุก
เรียนดำน้ำเรียนโหน
เรียนดำน้ำ
เรียนโหน
ไม่ใช่พูดผิดเรียกอะไรนะโรยตัวอะไรแบบ
ตัวดำน้ำดับเพลิงอะไรพวกเนี้ย
ครบทุกอย่างอ่ะ เป็นแกมีรถพยาบาล
แกเป็นกู้ภัย
เป็นกู้ภัย
เป็นหมอข้างถนน
พูดคือน้องหมอข้างถนนพันวะ อันนั้นก็ได้
เอาก็หมอ
รถพยาบาลคือ
เก็บข้างถนนไง
เออ
ขับเองด้วย
เอาคันนั้นพี่แนนขับเองตลอดเหรอ
ขับเองตลอด
แล้วใครจะขับเลอะ
ไม่เห็นสวนกันบ่อยมากกับรถคันนี้ ไม่รู้ว่าใครขับ
เวลาสวนกันนี่ไม่ค่อยเปิดเตะใส่กันหรอก
เปิดอะไรใส่กัน
เปิดเตะเตะเตะ
ก็มันมีสองคันน่ะ
คันไหน
นั่นไอ้อ้วน
คันที่จะสีเขียว สติ๊กเกอร์สีเขียว
สีเขียว สีเขียว
ดูดีๆมันจะมี82กับ86
อ๋อ ของพี่แนนคันไหน
82
คัน
82 82จะจำไว้
คันที่ขับไปบ้านเลยเอ้ยบ้านตะเหลาอ่ะ
อืม
ที่ไปเปิดออดใส่บ้านตะดมอ่ะ
อืม วันนั้นน่ะ
เออ
พูดน้อยต่อยหนัก
เขาแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านเลย
ตื่น
เอายังไม่ให้วาร์ป
อุ้ยอย่าว่าแตกตื่น
เฮ้ยยังไม่ได้ถามเลยสองคนมีแฟนหรือยัง
ไปรับแม่เขาไปโรงพยาบาลเปิดไฟพี่มา
นี่นะ พี่แนนนะไปรับ
เขาเพิ่งมาจากบ้านใช่ไหมวันนั้นอ่ะ แม่ใครวะที่เราไปจอดรถหน้าบ้านอ่ะ
เออวันนั้นช่างเดี่ยวอยู่กับเขานี่ บ้านเสียศูนย์น่ะ เออ อันนี้พาแม่ไปหาหมอ
ให้ดูเลยว่ะ
แพมโสดอยู่
โสดใช่ไหมคะ
เรายิ่งพูดเพลงยิ่งดังอ่ะ
น้องแพมเพิร์ด
แพมเพิร์ด
เออน้องแพมเพิร์ด
น้องแพมกับน้องอะไรนะ
เดี๋ยวค่ะ
น้องเหมียว
น้องเหมียวเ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 ยอะ
อย่าอยู่ใกล้พี่เหี่ยวนานนะครับ เดี๋ยวเป็นเสือเลยนะครับ
เออบักตีบักห้า ดู
ต้องอยู่ใกล้เจ๊จ๋าไว้เผื่อ
มีแฟนแล้วนะคะ
ไปจะได้ขวา
ได้
เออมีแฟนแล้วแต่หากิ๊กอยู่ ก็กิ๊กยังอยู่ข้างๆนี่ไง
เจ๊จ๋าว่าไง
กันอีกแล้ว
ไม่ค่ะ
เฮ้ยขวดเปล่าอยู่ไหนวุ้นเที่ยขวด
เฮ้ยบักตีบักห้านี่หัวแตกดิ
เราก็หากันนี่เราก็มี
เอ อจัดไป
ยา
พี่ก็หากิ๊กอยู่เหมือนกันนะ คนเดียวไม่ work อ่ะ
ยาอันนี้ไม่ได้เมาอะไรนะ เมากับข้าวกับข้าวเยอะมากเลยนะ แบบอร่อยทุกอย่างนะ
โดนตัวไหน
ยำ ต้มพะโล้ปลาลาบ ไอ้นั่นวัวหันวัวหันค่ะ
ไปขโมยเบียร์เข้ามา
วัวน้อย
โอ้
โอ้ไม่น้อย
สาวเชียร์เบียร์มาแล้วค่ะ สาวเชียร์เบียร์
ตัวใหญ่
สาวนุ่นมานะครับ
อุ๊ยเห็นขวดเบียร์ด้วยนะเอาออกหน่อยสิ
ไม่ได้ไปไหน
เอาขวดเบียร์ไว้ข้างหลังหน่อย
เอาตัวนี้ไปข้างนอก
เหลืองแน่ๆเลยคลิปเนี้ย
ทำไม
เห็นเยอะแล้วเนี่ย
อ้าวมาแล้ว
นุ่นทำไมตดอย่างนั้นล่ะ
แค่เกียวในตัว
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
9
19 เท่ากัน ทุกคนเลยใช่ไหม
กว่า ผมสั้นไง อันนี้น้องปีหนึ่งเป็นหลานสาว
โอ้หลานสาว
เขาเป็นหลานสาว
ทำไม
หันหน้ามาหน่อยเร็วสามคนเร็วหันหน้ามาหน่อย
ขออนุญาตแต่น้องเหมียวน้องเหมียวนี่เป็น
ไอ้นนท์
ตากล้องคนเก่า
หนึ่งสองเน่ไอ้น้องอะไรเพเพิร์ด
เฮโร่
เอาหนึ่งสองเอาก็น้องแพมไง
ถ่ายสาว
ก็เติมแค่เพิร์ดอีก
ๆเห็นเขาถ่ายก็อยากถ่ายบ้างนะคะ
เนาะ
จะลุกไปไหน
พี่รักก็ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ
จะไม่ถ่ายอะค่ะ เห็นเขาถ่ายก็ถ่าย
เออ
มาดูช่างเหี่ยวช่างเหี่ยวเจ็บ
FC ก็อย่าเบื่อกันนะคะ วันนี้ อยู่ช่วยให้
ติดตัวไม่เป็นไรแต่ถ้าติดใจอ่ะ
ช่วยรับชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
เอ้
อะไรนะอะไรนะ
ยงอเงาะ
อะไรนะพี่เอ๋
ติดตัวไม่เป็นไรแต่ถ้าติดใจอ่ะงอเงาะเลย
ไหนเอากล้องออกนี้
เดี๋ยว ทำไมจะเอาหน้าปก
บอ
น้อง อันนี้ขยับมาอีก น้องแพมบังขวดเบียร์ให้พี่เลย
เอ็งกินไว้ทำไมเออแดงเลยอ่ะ
เกี่ยวอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะหนึ
ทำไมเอ็งอ่อนโยนข่นาดนี้นุ่น
งสอง
กล้องไหนคะพี่
เดี๋ยวทีละกล้องว่ะ
ฝั่งนู้นแหละฝั่งนี้
เอาทางนู้นก่อนเรา
อันหนึ่งสอง
ต้องทำใจ
เงยสวยค่ะ
แล้วก็อย่าตั้งภาพหน้าปกเหมือนกันนะคะ
เจ็ดตี
เฮ้ยแดง
มาดูพี่เอ๋จะพูดอะไรกับน้องนุ่นต่อไป
เฮ้ยตีนิดเดียวเองอ่ะ
เออเดี๋ยว
ไม่พี่เอ๋จะเอาน้องนุ่นบังหน้า
นุ่น ทำไมเองแดง อยู่อะแดงเลย
ก็ผิวบอบบาง
เออทำไมมัน
ผิวบอบบางให้น้องนนท์ตีคนเดียวก็พอถ้า
เย้
ไอ้น้องนุ่นตีคนเดียว
เอาอีกในแก้วน้องนุ่นแก้วน้องนุ่นอยู่ไหนเติมค่ะเติม
เฮ้ยเติมก่อนเติมก่อน
นี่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 
เอ้ย เอาเธอ
โอเคครับผมครับ
ต้นหมดสองแก้วแล้วนุ่น
เสิร์ฟ
ลากันแค่นี้ครับไว้เจอกัน
ไปฝั่งเขาหรือยังน่ะ
ยัง โอ้
โอ๊ย
ย
เฮ้ยใครมาวะ
จ้ามาต้องจ้าจ้ามาต้อง
จะโลกหายแล้ว
ใส่เมสก่อนจะติดโควิด
สามสาวฝั่งนี้ครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่
ใส่แมสกันมา
รุ่น
ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน
ไม่อะรุ่นเล็กปะทะรุ่นใหญ่
เขาบอกว่าสาวรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
เออ
เอารุ่นเกิด
เออลองเรียนกันดูดิเอา
เขาอยู่ฝั่งนี้เด้อเขาอยู่ฝั่งนี้
เอาเจ๊จ๋าไปฝั่งไหน
เขาอยู่ฝั่งนี้แหละ
เอาฝั่งรุ่นเล็ก
อ๋อ
เอาฝั่งรุ่นเล็ก
อันนี้รุ่นเล็ก
โอ้ยนั่นมันจะรุ่นใหญ่เลยนะ
อันนี้เขายังไม่ถึง20อันนี้
โอ้ยอย่าให้พูดต่อค่ะ
อันนี้หน้าตาเขาได้สิ
น่าอาจจะไม่
บ้างยังเลย เดี๋ยวกินนี้นะมาอุ้ยแมงวันมากินแล้ว
ใส่คู่นั้น
มีคนเท่เขาคนเท่เองเด้อ
ว่าท่านใจเจบุญมันวะ
อะไรที่เราเตรียมเด้อตีเอ้ย
ตี
เจเน
มาสิวะ
โซโรกินสปาแล้วใครจะขับรถให้กัน
เดี๋ยว
กินด้วยกันแล้ว
เพิ่งกินนิดเดียวเอง ยังไม่เข้าถึงเส้นเลือดหรอก
เออ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เยอะแล้วนะกินมาจากแล้วกินมา
เจอกันใหม่นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
ไปช่อง